สบายดีสบายดีหมดทุกคนเนาะ
สบายดีสบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วเด้อกับช่อง
น้องแฝด
บอม
อยู่อ่ามื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิพาทุกคนไปทำคลิปเกี่ยวกับอ่าอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านเนาะ
แม่น
มีอ้ายๆเอื้อยๆ เอฟ ซี อยู่อ่า
ทาง
ประเทศ
ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางอ่าหลายหลายฝั่งเนาะ
แม่น
<laughs> หลายฝั่ง
อยากให้เราเฮ็ดอ่าคลิปไปเบิ่งว่าใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ชนบทลองสานใช้จั่งใดเนาะแล้วเราก็จะมาพาทุกคนไปเบิ่งเนาะหนึ่งมาก็คือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนเนาะว่าจะใช้ได้อินเทอร์เน็ตหยังแด่ก็คือน้องบอกกับน้องยูใช้นี่ก็คือว่าสองสองอ่าเบอร์เนาะ
แม่น สองเบอร์สองอินเทอร์เน็ต
แม่นก็คือเบอร์หลักเก้ากับหลักสองเนาะ
คือ มีที่ประเทศลาวมีมีอ่ามีเบอร์หลักเก้าแล้วก็หลักห้าหลักสอง
แม่น หลักห้าหลักสองโอ้ยหลักสองหลักห้าหลักเก้า
เออ
โอ้ยยังบ่แม่นอีกหลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้าเนาะทุกคนที่อ่าประเทศลาวเนาะก็คืออยู่ที่ลองซานนี้จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตทันก็คือว่าอ่ามีมีอยู่ก็คือว่าใช้หลักเก้าเนาะเพราะว่าเพิ่นมาฝังหลัก
หลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้า ที่อ่าโพนม่วง
แม่น เออที่โพนม่วง
ที่ลองซาน
ที่โพนม่วงก็คือว่าใช้หลักเก่าเพิ่นมาฝังหลักอินเทอร์เน็ตมาแล้วเนาะ
แม่น
อ่าใช้ได้โดยเฉพาะแม่นอ่าใช้แบบโทรนั่นก็คือว่าแชตไปแชตมาก็คืออยู่เรือนเนาะใช้ได้ถ้าออกไปแบบอ่าไกลเขตเนาะก็คือแบบเพิ่นจะตั้งแบบมอๆเอาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งหลักเสาหลักเสาอินเทอร์เน็ตเนาะทุกคนก็คือว่าตั้งอยู่จุดท้ายบ้านของเราเนาะเพื่อให้มันมีอ่าฝั่งบ้านอีกฝั่งหนึ่งกับฝั่งบ้านของเราอีกฝั่งหนึ่งหั้นนะมันใช้รวมกันได้ก็คือหลักมีหลักกลางเคิงเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งซึ่งน้องบอกกับน้องยูใช้หั้นอ่า
แม่น เป็นหลักสองกับหลักเก้า
แม่นเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งแล้วก็ไปถามอ่าชาวบ้านเนาะว่าเพิ่นใช้อินเทอร์เน็ตน่ะเติมรายมื้อรายเดือนแล้วก็รายปีเนาะทุกคนมันแต่รุ่นรุ่นแต่อ่าละคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปถามเพิ่นว่าคันเติมนี่เพิ่นจะกุ้มบ่หรือว่าจะเติมแบบใดตามแต่เพิ่นเนาะบางทีเพิ่นก็เติมเป็นรายอื่นเนาะทุกคนเราสิไปสอบถามให้ทุกคนได้รู้ว่าเพิ่นเติมรายหยังแด่เนาะ
แม่นถ้าอ่ามีเพิ่นบางบางคนก็บอกว่าให้ไปถามน้องๆนักเรียนเนาะแต่บอมกับยูก็ต้องขอโทษเด้อเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะก็เลยว่าบ่ได้ไปอ่าถามพวกน้องๆนักเรียนว่าเติมจั่งใด
แม่น ก็เลยว่าเราจะถามชาวบ้านอยู่แถวบ้านเราเลยเอาเนาะก็คือเขตชนบทที่สุดเลยเนาะทุกคนลองสานเราก็คือว่าอ่าไปนี่ก็คือลองสานเราเด้อ
ละ แม่น
ลองสารเราจะมีใช้อินเทอร์เน็ตอยู่บ้านเดียวกันก็คือโพนม่วงแล้วก็ภูประมัน
หินโส
หินโซหินโซหันมีแล้วมาแค่ครึ่งหนึ่ง
หมู่บ้านเราเป็น มาได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของอันคอนวัด
มาได้ครึ่งหนึ่ง แม่นแล้วก็อ่าเฮาละบ่ฮอดแล้วเพิ่นมาตั้งอยู่นี่อีกคือก็คือว่าตั้งอยู่ สองพันเท่าใดก็เนาะหมอ
สองพันสิบเก้าหาสองพันสาม
สอง แม่นเพิ่นหาแต่มาตั้งเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งหลักว่าตั้งอยู่ไสกันแท้แล้วน้องยูจะอธิบายให้ทุกคนได้รู้เลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเสาไฟฟ้าเอ้ยเราเสาหลักสัญญาณ <laughs> เดี๋ยวไปพบกันเนาะทุกคนบาย นี่เนาะทุกคนมาได้โดนเติบแล้วก็แถวนี้เป็นอ่าบริเวณอยู่ข้างล่างเนาะประมาณ มันจะบ่มีบ้านคนเด้อทุกคนอยู่แถวนี้
อันนี้เป็นลักเสาไฟฟ้าที่เพิ่นเอามาแต่เพิ่นบ่ทันเอาลง
มันจะว่างเนาะ แม่น เพิ่นจะพาเราลงอ่าเฮือนน้องแฝดท่านยังบ่มีอ่าไฟฟ้าเนาะก็คือว่าแถวนี้ยังบ่มีเฮือนคนเนาะทุกคนก่อนจะมาฮอดเฮือนคนก็คือว่าอันนี้บ้านคนม่วงแถวอยู่มันก็เป็นเขตเนาะแต่ว่าเพิ่นตั้งอ่าป้ายมันจะตั้งอยู่นี่
พอเลี้ยวซ้าย
ก่อนจะมาฮอดหมู่บ้านนี่ก็ประมาณจักลักบ่บ่จึงสิมาฮอด
สองลัดปลาย
สองลักปลายว่า ก่อนจะมาแต่อ่าเฮือนใหม่น้องอยู่จนมาฮอดในบ้านเนาะก็สิประมาณสองลักปลายเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นฮอดทางแบ่งบ้านขุนม่วง แท้ไหนแท้ๆมันก็อยู่เข้าไปในเนาะ แต่ตอนนี้ลักไฟฟ้าหันจะอยู่ข้างหน้าเขาพูดเนาะหันจะขี่รถไปทางพู้น
จอดอยู่นี่เอาบ่
เข้าไปนี่ว่ะ
เขาไปไม่เห็นอยากเห็นพี่วะ <laughs> นี่เนาะทุกคนเราก็ใกล้สิมาฮอดลักไฟเออลักสัญญาณอ่าลักเก่าที่หมู่บ้านของเราเนาะ
<laughs> จอดเบิ่งอยู่นี่ก่อนไหมเนาะ
เออจอดอยู่นี่แหละ
จอดอยู่นี่
บ่อยากเข้าไปทางคุณนะเข้าทางคุณอยากเห็นพี่
นี่เนาะทุกคน
นี่
นี่เพิ่นก็สิตั้งอยู่ประมาณนี้
ลงข้ามทางวะลงข้ามทางวะรถต่ำก่อน รถ
โอ๊ยค่อยๆเด้ รถตามบ่รับผิดชอบเด้
เจ้าต้องรับผิดชอบข้อย
รถคือหลายแท้บอม เฮาก็สิข้ามทางได้อยู่วะ
แถวนี้เป็นแถวทางโค้งอีกเนาะรถมาจอดอยู่นี่เนาะ
นี่เนาะทุกคนลักเสาไฟฟ้าก็อยู่ประมาณ
แม่น บ่อู้เห็นหน่อยหนึ่งเนาะเห็นน้อยหนึ่งนี่นี่นี่
เห็นหน่อยหนึงวะพูนอยู่ทางพุ่นเนาะ
เออเห็นน้อยหนึ่ง แม่นเห็นน้อยหนึ่งนี่เห็นลักซื่อๆตัวนี้
อันนั้นก็คือลักเสาไฟฟ้าทุกคนลัก ก็คือด้วยลักเสาไฟฟ้าว่าตั้งแต่นั้นลักเสาอ่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตลักเก่าเนาะ
แม่น
ซึ่งน้องยูหันอ่าถามน้องยูเป็นคนอันเป็นอ่าหมู่บ้านชนบทเนาะน้องยูหันจะเติมเป็นเบอร์หลักสองหั่นน่ะก็คือว่าพี่น้องของน้องยูหั่นน่ะใช้เออพี่น้องของน้องยูหั่นน่ะเฮ็ดเวียกนำอ่าบริษัทหลักสองเนาะก็เลยว่าเอาเบอร์รายเดือนหลักสองให้น้องยูแต่ว่าหมู่บ้านของเฮาพัดบ่มีอินเทอร์เน็ตหลักสองทุกคน
บ่มีลักสัญญาณลักสอง
เออบ่มีสัญญาณหลักสองก็คือเลยว่าน้องยูได้ใช้หลักเก่าเป็นลายมือเนาะแบบเพิ่นจะเติมมีกำหนดเธอสามมื้อแล้วก็ห้ามื้อเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อหันจะได้อยู่หนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยหนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเมตรว่ะ
หนึ่งพัน
นะเจ็ดมือเจ็ดมือ
ฮะ เจ็ดมือเจ็ดมือแม่นหนึ่งพันกับเออแม่นละหนึ่งพันห้าร้อยเมตร
อืม หนึ่งพันห้าร้อยเมตรเจ็ดเจ็ดร้อยว่าห้าร้อย บ่จื้อละลืม
ห้าร้อย
ห้าร้อยแม่นว่าเออสามพันแล้วแม่นห้า ห้าพันเมตรเนาะทุกคนห้ามือแล้วได้อันสองพันเมตรแล้วก็เลยว่าน้องยูหันน่ะเป็นคนอ่านอัดคลิปแด่ก็เลยว่ามีมีสัญญาณ
ห้ามือได้สองพันเมตร
สองพันเมตรห้ามือ
สองพันเมตรแล้วก็ มือหนึ่งเออบ่แม่นสามมือ
สามมือสามมือได้ห้าพันเมตร
อืม
น้องยูหันเติมเป็นอ่าสามมือเนาะก็เลยว่าบกกุ้มสามมือทุกคนแจ๊กสิเฮ็ดจังใดบกกุ้มสามมือบางคนจะเติมเป็นรายเดือนเนาะเขาจะเซาะเขาจะเซาะอ่าคนที่เอาใส่แบบอ่าบอกบริษัทเพิ่นหั้นน่ะมันจะมีแบบอันก็ไวไฟติดเฮือนหั้นนะแม่นว่า
แม่น
แม่นละบางคนจะเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าอยู่อ่าแถวที่อ่าน้องยูพาให้ทุกคนไปเบิ่งหั้นนะเข้ามาอ่าในบ้านน่ะมันจะแบบว่ามีไฟฟ้ามาแล้วแล้วเพิ่นจะติดแบบเป็นอ่า สายอันนี้ก็ไวไฟเซอร์เนาะแล้วส่วนน้องยูหั้นน่ะจะติดบ่ได้เพราะว่าบ่มีไฟฟ้าใช้แต่แผ่นโซลาร์เซลล์ไต้ไต้กินข้าวก็เกือบบ่พอแล้วสิไปใช้ไต้อันใช้ <laughs> ใช้โทรศัพท์ที่เฮ็ดแล้วเลยทุกคนซึ่งว่าน้องยูหันเติมสามมือเด้อได้ห้าพันเมตรก็คือว่ากุมอยู่ประมาณมื้อนึงเพราะน้องยูต้องอัพคลิปลงแล้วก็
อ่าบัตรหนึ่งสิบพัน
แม่นบัตรหนึ่งสิบพันแล้วได้ห้าพันเมตรน้องยูก็เลยว่าเติมเติมเป็นสามมือแต่มันกุมมือนึง
ไป
<laughs> ก็เลยว่าได้แต่ได้แต่อ่าอินอินอยู่หมู่บ้านเราก็คือว่าอินอินอันนี้ก็ลิ้น
ละเก้าลิ้น
เล่นอยู่ที่หลักเก้าอินเทอร์เน็ตหลักเก้าซื่อๆเนาะ
รถที่ตามยังเขาโรงแรมได้อยู่
แม่น ซึ่งซึ่งจะไปทางนี้เป็นบ้านผู้ประมาณเนาะทุกคนไปทางนี้เพิ่นก็เลยว่าตั้งอยู่กลางเคิงแบบนี้แบบว่าให้บ้านเราก็ได้แล้วก็บ้านผู้ประมาณก็ได้เนาะ
แม่น
ก็คือว่าบางคนจะใช้เบอร์นักศึกษาแต่น้องยูยังค้นบ่พบเนาะเบอร์นักศึกษาแม่นไผแด่เนาะน้องยูอ่ะได้ยินคร่าวๆมาแต่น้องยูลืมแล้วทุกคนเบอร์นักศึกษานี่มันจะเติมแบบว่า อันเดียวกับน้องบอมสิบห้ามือได้ห้าได้ห้าอันได้ได้เออสิบห้าพันได้ห้ามือแต่ว่าซ้ำสิอินเนาะสิอินหยังก็อินได้หมดแต่ว่าครบห้ามืออินเต็มที่เลยทุกคนส่วนน้องยูหันน้องยูบ่มีก็เลยว่าได้ใส่เป็นเบอร์แบบว่าอ่าเบอร์ทั่วไปเอาเนาะเติมเป็นมือเอาคันว่าอินมืดเท่าเดิมกับมืดเท่านั้น
สิบห้าพัน ที่แรกเขาเติมเป็นเบอร์รายเดือนเนาะแต่ว่า
แม่น
ลิ้นบ่ได้มันเพราะว่า
ลิ้นบ่ได้เพราะบ่มีสัญญาณทุกคนก็เลยว่าเปลี่ยนมาหันใส่เบอร์หลักเก่าเป็นเติมเป็นมือเอา
แม่น
ละเราจะไปตามหาคนที่ใช้เบอร์รายเดือนเนาะใช้แบบว่าติดไวไฟเสื้อเฮือนเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งแล้วก็ไปถามเพิ่นว่าเพิ่นใช้จังใดแล้วก็เติมเป็นเดือนหนึงเท่าใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิไปสอบถามเพิ่นก่อนตอนนี้เราก็ได้มาเบิ่งแล้วเนาะอันนี้ก็คืออ่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลักเก่าเนาะทุกคนเพิ่นจะตั้งนี่
แม่นแล้ว แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนเนาะบางคนลิ้นหลายก็จะได้เติมหลายบางคนลิ้นน้อยก็ได้จะได้เติมน้อย
แต่ว่าคนเพิ่นอ่าเอาไวไฟมาติดอยู่เฮือนจะได้อินเต็มที่เนาะเพราะว่ามันเดือนนึงเขาเจ้าจะตัดเอาเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะได้เท่าใดคันคันบางคนหั้นก็ใช้เป็นรายรายมือส่วนน้องยูหันกับน้องบอมใช้นำกันทุกคนจึงหมดไวแล้วก็อัพคลิปพร้อม เฮาก็เลยว่าจะไปสอบถามเพิ่นเติมรายเดือนเนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนน้องยู่คือว่าเห็นผู้นึงคร่าวๆเพิ่นว่าเพิ่นเอาอ่ะ Wi-Fi มาติดอยู่เฮือนเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถามเพิ่นมึงก่อนเนาะโอเคทุกคนน้องยู่อ่ะสิไปสิไปพึ่งเบอร์รายรายเดือนนี้แล้วน้องยู่จะถ่ายตามทางนี้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะก็คือว่าอ่าหมู่บ้านของเรามีห้านจักกี่ห้านเด้เนาะก็คือว่าน้องยู่จะพาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
แม่ อยู่ที่ทางแพงอยู่ที่ทางแพงในบ้านก็
แม่นอยู่ที่ทางแบง ในบ้านน้องยู่ฮู้แล้วสองสอง
มีสามฮ้าน
สองแม่นเพิ่นหรือสามบ่เพิ่น
เอยเอตูทีเอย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 
เอ้ยเด้อ
เอยกอง
เออเนาะเออกองเออสามห้าน
เอยกองเพิ่นตั้งฮ้านใหม่ก็เลยว่าบ่คุ้นเคยปานใด
แม่นละแม่นละเดี๋ยวเฮาสิอ่าเฮาฮู้แต่อยู่ในบ้านเนาะเดี๋ยวอยู่นอกทางน้องยูจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่ามีจักฮ้านอยู่นอกทางเนาะส่วนหลายน้องยูซื้อจะแม่นอยู่ฮ้านแม่จัน <laughs> นี่เนาะอันนี้ก็เป็นฮ้านสินค้าก็คือว่าฮ้านนี้ก็ซื้อได้เนาะทุกคนหนึ่งฮ้านแล้ว
แม่น <laughs> เกือบเข้าฮอดสามลักพุ่นก็บ่ฮอดฮ้านอันนี้
แม่นบ่
เออ
ไกลเติบซะ
อันก็ฮ้านหาบ่ฮ้าน
ย่างไปเฮือนหลังนึงเพิ่นบ่ให้รีวิวเนาะอันนี้ก็คือฮ้านที่สองเนาะฮ้านที่สอง
ฮ้านแม่จัน
น้องอยู่คุ้นฮ้านนี้เนาะทุกคนน้องอยู่จะถามสอบถามเบิ่งฮ้านนี้โอ้โหตอนนี้อ่าฮ้านนี้ก็เป็นฮ้านที่สามเนาะทุกคนขายเครื่องอยู่นอกทาง ไปสิเด้อแล้วไอ้อู้คำ
ไปเฮือนนางตุ๊ก
เออ
<laughs> บึ้งนาง
<laughs> มื้อนี้เฮาอ่ะ มาเบิ่งแม่จันใช้อินเทอร์เน็ตแบบเด้อแม่จัน
อ่ะ
บ่เพิ่นอยากรู้หั้นนะเป็นรายเดือนว่าติด Wi-Fi ซื้อหั้นนะ
เอ อ เป็นรายเดือน
อืม
เดือนหนึ่งอันแสนสี่
เดือนละแสนสี่
แม่จันติด Wi-Fi ก็สบายเนาะอ่า
เดือนแสนสี่
เดือนแสนสี่เป็นรายเดือนเนาะทุกคนเฮาพบแล้วผู้หนึ่งก็คือเติมรายเดือน <laughs> เอาเอาจากบริษัทเพิ่นมาเลยก็เนาะแม่จันเนาะ
เป็นรายเดือน อืมเพิ่นมาติดตั้งให้แล้วเขาก็สิมาเก็บเงินฮอดเดือนละ
เฮาก็อยากเอ็ดเด้เนาะแต่เฮาบ่มีไฟฟ้า
เออเพิ่นมาเก็บฮอดเรือนว่ะโอ้ไข่แล้วบ่เนาะเราคิดว่าเราคิดว่าได้โอนให้เพิ่นเอาก่อ
บ่เพิ่นมาเก็บมีพนักงานมาเก็บต่างหาก
บ่คิดว่าเอาไปเฮอเพิ่นเอา
เออ
คักเด้
มีอันผู้มาลงแล้วก็ผู้มาเก็บสิเก็บวันที่สิบห้าห้าวันที่สาม
ซ้ำสิอินเนาะอืมก็คือว่าเนาะเติมรายเดือนนี่ซ้ำสิอินโคตรต่อเงินแม่จันมื้อนี้
เป็นตักยา
<laughs> คนแบบปกติเนาะทุกคน เดี๋ยวอันเฮาสิเบิ่งอัน Wi-Fi แม่จันเนาะเป็นแบบใดทุกคน ก็คือว่ารายเดือน
นี่ว่ะใช้ไฟฟ้าก็เนาะแม่จันเนาะ
เอ อเด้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 
เออมีค่าอีก
เออคักเด้นี่นี่เนาะทุกคนนี่
เนาะ
จะเป็นแบบนี้เนาะ เพิ่นติดอยู่เฮือน
จะเป็นแบบนี้เอา ติดติดได้อยู่เฮือนเพราะว่าเพิ่นจะซากไฟฟ้าเนาะ
แม่น
แต่ท่าน
ส่วนเฮาบ่
ส่วน
ซากได้แต่อัน
โอ้ย ซากไฟใต้กินข้าวยังบ่พอละ
เดี๋ยวไปเฮาก็ได้ฮู้แล้วเนาะทุกคนว่าอ่าเติมเติม Wi-Fi อยู่เฮือนนี่เป็นรายเดือนอยู่อินเทอร์เน็ตเอออยู่ชนบทอยู่ที่ลาวเฮาก็คือว่าอยู่ที่รองโดยเฉพาะรองสารเด้ทุกคนบ่อนอื่นน้องอยู่บ่ฮู้เนาะอยู่ที่รองสารเฮาก็คือว่าเติมเป็นรายเดือนนี่จะจะถูกอยู่แสนสี่เนาะทุกคนเบอร์เบอร์รายเดือนเด้อเดี๋ยวเฮาก็สิไปถามว่าผู้อ่าบ่ได้ใช้ติด Wi-Fi นี่เติมแบบอ่าอินเทอร์เน็ตทั่วไปนี่จะกุ้มบ่ส่วนน้องยูน้องบอมก็อินเทอร์เน็ตทั่วทั่วไปแหล้วเนาะทุกคนแต่บ่กุ้มเราจะไปถามเบิ่งผู้ใช้โดยเฉพาะผู้เดียวเนาะว่าจะกุ้มบ่ใช้โดยผู้เดียวเนาะแล้วเราก็มาหาในบ้านในบ้านของเราก็คือห้านนี้เป็นห้านขนมห้านแรกห้านนี้เป็นห้านขนมห้านแรกเนาะห้านขนมห้านแรก <laughs> นี่เนาะทุกคนเราก็คือว่าอ่าห้านนี้ก็เป็นห้านขนมอยู่ในบ้านเนาะที่น้องอยู่ใช้ประจำแล้วก็สิถามป๊อกกี้เนาะทุกคนเพราะว่าอ่าเพราะว่าน้องๆเขาก็ใช้โทรศัพท์แล้วเราจะถามว่าเป็นใช้เป็นรายเดือนใช้เป็นมื้อ
แม่น
ป๊อกใช้โทรศัพท์เหรอวะหาเข้ามาไหมเออย่านอะไรผู้ท้ายนี่ก็ได้ป๊อกอ่าป๊อกใช้โทรศัพท์ก็คือว่าป๊อกใช้เป็นรายเดือนว่าเติมเติมเติมเน็ตใช้เป็นรายเดือนว่าใช้เป็นรายมื้อ
ลายมือ
รายมื้อมื้อหนึ่งป๊อกหมดเท่าเดิมถามเด้อทุกคน
อืม
<laughs> เป็นรายมื้อเติมมื้อหนึ่งจากเออบ่เออสิบพันนี่เติมจากมือปอกเติม
สาม
สามโอ้
กุ้มบ่
กุ้มบ่
กุ้ม
กุ้มอินผู้เดียวติ
อืม
เออปอกกี้อินผู้เดียวเนาะก็คือว่าสามมื้อเนาะทุกคนถ้าถ้าใครอยากได้อินเทอร์เน็ตหลายที่สุดก็ต้องว่าเติมสามมื้อเนาะเพิ่นกำหนดให้สามมื้อ
สามหนึ่งนี้ลินหลาย
แม่นสามมื้อนี้อินหลายก็คือว่าได้ฮอดว่าเบิ่ง TikTok ก็ได้เนาะเพราะว่า
<laughs> TikTok
สามสิอินเลยสามมื้อของเราเนาะสามห้าพันเมตรขอบใจปอกเด้อเอ้ยมาถามซื่อๆว่าใช้อินเทอร์เน็ตแบบใดซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิไปถามไผต่อเนาะ
คือ
ถาม
ช่วงนี้เป็นช่วงยามดำไร่ดำนาคือสิบ่มีละ
แม่นแล้วทุกคนบ่มีผู้ใดอ่าอยู่เรือนเนาะทุกคนเป็นช่วงอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแด่เขาเขาเจ้าก็บ่อยากอยู่เรือนเดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งเนาะคันว่ามีไผอยู่หมู่บ้านเราก็สิถามผู้นั้นเนาะทุกคนมันเงียบเนาะทุกคนเกือบบ่มีไผอยู่หมู่บ้านเลยเดี๋ยวเราสิไปเลาะถามมันก่อนไปบ่ได้เด้อ
แม่น
<laughs> ทางน้อย
อื่นพอแอด ไปที่เดิมมาพอแอด
<laughs> ไม่ตอบไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs>
ไปที่เดิมมาแม่แอด
โอ้ยสิแก้พูดมือ
เออนี่เนาะทุกคนทางลงน้ำสาง เงียบ เงียบเงียบ
บ่มีคนอยู่เฮือนเลยเนาะ
นี่ก็คือน้องยู่มาเคยมากินมะพร้าวที่เฮือนหลังเก่าของน้องลี่เนาะ
ตอนนี้บ่น้องตอนนี้มีคนอยู่
ตอนนี้ แมนมีคนอยู่
อ๋อ เออคนขายอันนี้เนาะ
เออ
เออ
ได้ได้ทุกคน อันนี้ก็คือวัด วัดบ้านเฮา ถามเอาย่อยก็ได้มะ มาเห็นลายต่อไปแล้วทุกคน
โอ้ว้าว
ป้าดิโต
ขายขายน้ำปั้นหวะ
ป้าทุกคนผู้สาวขายน้ำปั้น
อ่านเด้อ
เอ้ยมาอินนำซื้อ ทำเออมันไม่แม่โอ้ยตากล้องนี่
มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาอุดหนุนเด้อ มื้อหน้าสิมาอุดหนุนช่วย
มันน่าสิว่าอุดหนุน โมโหว่าขายน้ำปั้นไม่ได้เอาเงินมา
เออก็
เออเขาบ่ฮู้แตะก่อนว่าจะขายน้ำปั้น
ถ้าเราไม่ใช่คนนี้
เฮา เฮาหาเฮาหัดอันเฮาเห็นอยู่อันเอาน้ำก้อนมาเฮาเอาขึ้นเอาเป็นเด้อน้ำก้อน
อ่า เอ้ยอันนี้ก็คือเอ้ยย้อยเนาะทุกคนเฮาพอดีผ่านมาก็เลยว่าสะดุดตาเพิ่นงามเนาะทุกคน
เฮ็ดอันเด้อนี่เอ้ยอ้อย
แปลงตู้
<laughs> โอ้ผู้สาวแปลงตู้ <laughs> อยู่อ่ะจับไม่อยู่รถ
มันบ่ดังวะ
เอออยากแปลงตู้
รถมา เอารถออกก่อน
เอาตอนทุกคนเมื่อกี้นี้รถมาน้องบอลไปถ่ายเอารถออกก่อน มาเอ้ยย้อยหาข้ามแน่เอ้ยย้อยขอถามแน่มา
<laughs> สาวผู้สาวคนงาม
มานั่งมานั่งมานั่งเฝ้าเลยเด้อทุกคน <laughs> อ่ะเอ้ยย้อยใส่อินเทอร์เน็ตอยู่หมู่บ้านเฮานี้ใส่เป็นอย่างเดียวเอ้ยย้อย จะใส่รายเดือนเป็นรายมือ
ลายมือ
เออ ส่วนหลายมักจะใส่ลายมือเนาะทุกคน เพราะว่า อ่า มันจะกุ้มกว่า เพราะว่าได้ได้หลายเป็นรายเดือนนี้เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเนี่ย <laughs> บ่มีผู้ใดมาแจกเบอร์รายเดือนเนาะส่วนหลายเพิ่นจะใส่เป็นเบอร์เอา เพราะว่ามันจะพกพาง่ายเนาะหนึ่งมาก็คือว่าติดโทรศัพท์แล้วเราไปนั่นไปนี่มันก็คือว่ามีอินเทอร์เน็ตดีเนาะแต่ถ้าติดอยู่เรือนหนึ่งมาเราก็ได้ใช้แต่อยู่เรือนเราบ่ได้เอาไปใส่ ก็ขอบใจเอ้ยย้อยด้วยทุกคนก็ได้คำตอบแล้วเนาะที่รถมาพอดีพ่อผู้สาวงามทุกคน เดี๋ยวเราก็สิเมืองเฮือนแล้วเนาะเพราะว่าเงียบโพดหมู่บ้านของเราเนาะเดี๋ยวเราไปพบกันเนาะทุกคนขี่รถไปต่อ <laughs> พบไป ต่อผู้นั้นอีก <laughs> บ่พบไผแล้วก็เมืองเฮือนเลย
ขอบใจเด้อ
บ๊ายบาย
มื้อหน้าก่อน อืมบ่ฮู้แหล้วอันนี้ก็คือร้านขนมร้าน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 ที่
บ่มีคนอยู่
ร้านที่สามบ่มีผู้อยู่เนาะทุกคนไป ไปเลย ไปเลยคนใด เงียบหมู่บ้านของเราก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเงียบมากน้อยเลย อันนี้คือคือน้องอยู่บ่ได้ถ่ายทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นร้านขนมอีกร้านหนึ่งสำหรับอยู่ในบ้านเด้ออยู่ในอยู่ในอ่าหมู่บ้าน
ตอนนี้
โอเค เอ้า
อยู่
<laughs> ตอนนี้น้องหว่องกับน้องยูกับมาฮอดเหือนแล้วเนาะทุกคน ถ้าเฮาเอ็ดคลิปนี้ผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขอขออภัยนำทุกคนหลาย
ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะก็บ่อยากมีไผอยู่บ้านอยู่เรือนเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแด่ช่วงนี้ก็เลย
ๆเด้อ อ่า แม่นล่ะ แล้วก็หนึ่งมาน้องบอมกับน้องยูก็บ่ได้อ่ารู้เกี่ยวกับปานใดเนาะเราศึกษามาด้วยตัวเองเนาะทุกคนบ่มีไผบ่มีไผเว้าเลยนะว่าใช้อินเทอร์เน็ตหมู่บ้านเป็นจั่งใดไปสอบถามเอาเนาะทุกคน
แม่น
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอ่าความรู้ล้วนๆเลยเนาะแล้วเป็น
อืม
บ่ฮู้เกี่ยวกับอันนั้นเลยทุกคนอยู่ที่อ่า
บ่รู้เลย
อ่าอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านของเราเราก็ไปถามสอบถามมาก็ได้ฮู้หน่อยนึงเนาะบางคนก็ใช้อยู่ประมาณสามมื้อส่วนหลายได้ยินแต่สามมื้อเนาะบ่เนาะ
แม่นแม่น
มันจะมีสามมื้อแล้วก็ห้ามื้อเจ็ดมื้อเนาะทุกคน
แม่น
ส่วนหลายจะเป็นสามมื้อเพราะว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตได้หลายกว่าหมู่เนาะอ่าคันว่าสิติดอ่าเพิ่นว่าเป็นรายเดือนหั้นมันยุ่งยากก็คือหนึ่งมาหนึ่งมาหั้นเพิ่นจะพกพาไปนั่นไปนี่บ่ได้
อ่า แม่น
แม่นละ
ใช้ถ้าใช้ Wi-Fi
แม่น
ถ้าใช้ Wi-Fi นั้นเพิ่นจะพกพาไปนั่นไปนี่บ่ได้ถ้าอ่า
เพิ่นก็เลยว่า
ใช้เป็น
อ่าใช้เป็นลายมือก็
แม่นใช้เป็นลายมือใช้เป็นบัตร
ก็เลยว่า แม่นใช้เป็นบัตรเนาะบัตรหนึ่ง สิบพันก็คือว่าห้าร้อย ห้าพันเมตร ห้าพันเมตรทุกคนก็เลยว่าใส่เออเพิ่นใส่เอ้ยเพิ่นใส่ละเพิ่นใส่หั้นน่ะสามมื้อเติมสามมื้อเนาะทุกคนมันได้หลายได้หลายที่สุดเนาะในที่ลองสารเนาะเติมสามมื้อคือว่าอินเทอร์เน็ตนี่ได้หลายที่สุด ห้าพัน เมตรได้บางคนก็กุ้มบางคนก็บ่กุ้มเนาะตามแต่และคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูก็ต้องขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องบอมจนจบเนาะ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้เฮาก็บ่ฮู้เกี่ยวกับอ่าปานใดเนาะทุกคนการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะก็เลยว่าไปสอบถามให้ทุกคนได้ฮู้เนาะบ่อ่าให้
แม่น แม่นคลิปน้องอยู่แด้ เออ แม่น เราก็ได้รู้มาเราก็ได้รู้หลายอย่าง
แม่นให้อ้ายอ้ายเอื้อยๆเพิ่นข้องคาใจว่าชนบทเฮาใช้อินเทอร์เน็ตแบบใดและเฮาก็ได้ฮู้หลายอย่างเนาะว่าใช้แบบใดแท้ส่วนหลายของน้องบอมกับน้องยูก็ใช้คือแบบปกติของเพิ่นแต่ว่าบ่กุ้มคือว่า
สองสองสองคนต่อต่อบัตรบัตรมือหนึ่งมันสิคุ้ม
<laughs> แล้วเฮาก็สิอ่าปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูอีแม่อีพ่อเฮ็ดคลิปนำกันต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็
กดไลก์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้บอมกับยูก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย